หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ บ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคน มื้อนี้ได้เป็นเมนูลิ้นหมูนะครับมื้อนี้นี่ครับผม ใหญ่ๆจังซี่เลยนะครับ ลิ้นหมู
อยากโดน
กิน กินสุก
<laughs> ถ้ากินลิ้นหมูอยู่นี่เจ็ดบ่ยัง
ครับผม มื้อนี้แม่บ้านมากินน้ำครับ มากินลิ้นหมูเพิ่นว่า
ก็ต้มสิ
ต้มเอาครับมื้อนี้
โอ้เจียวเลยสิของเอา
เอาลงก่อนก็ได้เอา หั่นเลยครับ
บางๆขึ้นมาไหม
บ่ขั้นสุกปานใดเด้พ่อฉ่ำๆนะครับ
ก็ไม่ย่างเอา
มีไฟมื้อนี้เอาแบบด่วนๆ ต้มกระแสบคือกัน
โอ้ย นี่ซ้ำค่ะเสีย
อืมฉ่ำๆสิแหละเขากินกัน
ตัว
อย่าง หั่นไปน้ำนะครับกินไปน้ำเด้อพี่น้องครับผม ให้มาให้เอามาให้เบิ่งเป็นน้ำเป็นสิ้นเป็นอันน้ำกระดูก เอาเอาเลยเอาก่อนเลย
โอ้ย
นำเลย
กินแล้วเด้งจึ้งเอองอแน่
น้ำจิ้ม หมูหันนะครับแซ่บนะครับน้ำจิ้มสุดนี้ ฉ่ำๆเลย ผมมาครับแซ่บๆกันบาดนี้น้ำ
น้ำจิ้มแซ่บ
จิ้มแซ่บบ่
มันก็เขาสิ
น้ำเขาน้ำจักหน่อยอุ่นท้อง หิวเขาเด้ อืม
ไปเห็นน้ำจิ้ม แซ่บ
แอดมิน เยี่ยม เอาเขาใส่น้ำ
บ่ กินนี่ดอก กินของที่มัน สดๆนี่สุดใจ ไม่เอาแล้ว เออ ได้อยู่
ขาวเห็ดสุกหลาย มันจะเหนียว แล้วมันก็สิบ่บ่หวานบ่ฉ่ำ
อืม ต้องลวกเอา
อืม
โอ้ ทำแรง
แบบนี้
ไม่
ทำ อืม
ตอนไงเนี่ย ไม่น้ำจิ้มเขาจะมาละ
ไปก็บาทเดือน คุ้มค่าเนื้อครับ คือมือนี้ยอดวิวมัน ยอดเหรียญมันไปซ่า
งานนี้ไปยังก่อน
ลงป่า
ยังกัดก่อน
งู บ่มัน
งูกัดมือ
บ่มาน้ำงูหรอกมันงู
งูยังก็กัด
งูหลามไง
อืม เศร้าบวมไป ไม่
งูกัด
เอาแขนมันคือว่าเศร้าบวมปะ
มันแดง
โอ้ ต้องไป หาหมอแล้วนี่เขาว่ามันเศร้าแดงแล้ว ยังบวมอยู่
มันเห็นตัวมันอยู่ในน้ำมันกัดแล้วมันก็วิ่งหนีเลย
ยาล้านหมอบ่ มาได้ยา กินยาอย่างแล้วนั่นแก้อักเสบ
อืม
บางสันเขาก็ต้องเอาอัน ซื้อนั้นไม่กิน ร่างจืด ยังเวลาซื้อร้านหมอกินร่างจืดความพิษ มันต้องมีแล้วเนาะไม่พิษนิดหน่อยอ่ะมันบ่บวม มันพอเศร้าบวมเลยอ่ะตั้งแต่เมื่อคืน แต่ว่า
มันเป็นงู งูน้ำ
มันบวมอยู่ด้วยนั่นเมื่อเช้านี่มาเห็นมันแดงกว่านี้ เสืออยู่ บ่อิ่มดอกเพราะว่ามันมีตอนกินแล้วมีแต่อันมันพอแดงแดงมันก็กิน
เอาน้ำไม่กินได้ปะ
น้ำบ่ ไม่อะไรนะจะปล่อยมันแดงอย่างนั้นน่ะอันตราย ปล่อยเดี๋ยวจบ
อืม
กินเลยเด้อปล่อยเข้าแล้ว
โอ้แซ่บพี่น้อง สำหรับเมนู ลิ้นหมู แม่บ้านเพิ่นวานบ่สุกว่าซั่นเพิ่นว่าได้บ่กินหลาย ก็สิย่างประมาณนี้แหละครับ ลวกเอานะครับ ต้มบ่โดนครับผมมัน ฉ่ำๆเล็กน้อยมันจังแซ่บผมว่าครับผม แต่สำหรับคลิปนี้นะก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วคลิปนี้สวัสดีครับ